ทีม K ไนน์ USAR ยุติภารกิจค้นหาผู้ประสบภัยตึก สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน หลังปฏิบัติงานครบ สิบเอ็ด วัน ทีม K ไนน์ USAR ไทยแลนด์ แถลงยุติภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุอาคารสำนักงาน สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ใหม่ถล่ม หลังปฏิบัติงานมาต่อเนื่องรวมระยะเวลา สิบเอ็ด วัน ซึ่งเป็นไปตามระยะเวลามาตรฐานของภารกิจค้นหา นายสุทธิเกียรติ โสภณิก ผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคม และหัวหน้าทีม K ไนน์ เปิดเผยว่าเพื่อความปลอดภัยของทั้งเจ้าหน้าที่และสุนัข จึงเห็นสมควรส่งต่อภารกิจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลต่อ พร้อมยืนยันว่าทีมได้ทำเต็มที่ภายใต้ข้อจำกัดต่างๆ โดยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บตลอดการทำงาน ทีมได้รับกำลังใจและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนอย่างอบอุ่น พร้อมขอบคุณทุกความช่วยเหลือที่ทำให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงทีมเตรียมรายงานตัวต่อหน่วย USAR และให้กำลังใจครอบครัวผู้ประสบภัยก่อนเดินทางกลับ พร้อมยืนยันว่าหากมีเหตุภัยพิบัติในอนาคต พวกเขายังคงพร้อมยืนเคียงข้างเสมอ